ค่ะมหาวิทยาลัยพะเยาเองได้เสนอตัวเองอยู่ในกลุ่มมหาวิทยาลัย พัฒนาชุมชนท้องถิ่น ซึ่ง ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาล่าสุดค่ะที่ได้กำหนดให้มหาวิทยาลัยในประเทศไทยจัดกลุ่มตัวเองในหกกลุ่มด้วยกันและสภามหาวิทยาลัยพะเยาได้มีมติชัดเจนนะคะว่าให้มหาวิทยาลัยพะเยาอยู่ในกลุ่มมหาวิทยาลัยพัฒนาชุมชนท้องถิ่นค่ะ Area Based and Community Engagement ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็ตรงตามการปฏิบัติงานและการดำเนินการของมหาวิทยาลัยพะเยาอยู่แล้วด้วยปณิธานที่มุ่งมั่นค่ะปัญญาเพื่อความเข้มแข็งของชุมชนและด้วยวิสัยทัศน์ มหาวิทยาลัยสร้างปัญญาเพื่อนวัตกรรมชุมชนสู่สากลค่ะ สำหรับด้านการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยพะเยาเองได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในด้านนี้ด้วยสถานที่ตั้งของมหาวิทยาลัยพะเยาเองที่อยู่ในจังหวัดพะเยาและความสวยงามศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดพะเยาที่หลากหลาย เราจึงอยากที่จะอนุรักษ์ไว้และส่งเสริมให้สิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่คู่กับจังหวัดตลอดไป
โครงการฟื้นใจคนค้นหาบ้านย่านเวียงระเบียงกว้านนะครับที่มุ่งพัฒนาคนแล้วก็มีการสร้างแผนที่ทางวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ไปสู่นะครับโครงการที่สองโครงการระเบียงกวานพะเยาก็เน้นในเรื่องของการ สร้างมูลค่าจากคุณค่าเชิงทุนทางวัฒนธรรมนะครับและไปสู่โปรเจกต์ที่สามนะครับในโครงการของเศรษฐกิจบนฐานวัฒนธรรมของชุมชนระเบียงกว้านนะครับเป็นการยกระดับเศรษฐกิจขึ้นอีกระดับหนึ่งโดยมีความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภายในมหาวิทยาลัยและภาคีเครือข่ายในส่วนของภาครัฐเอกชนและชุมชนตลอดจนมี เอ็ม โอ ยู ในระดับจังหวัดทำให้เกิด พื้นที่การเรียนรู้ในชุมชนของนิสิตบุคลากรและการมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างยั่งยืนนั่นหมายถึงการเกิด Social Lab ขึ้นในชุมชนนำไปสู่การพัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้ของนิสิต แบบที่เป็น non credit และชุมชนสามารถเข้าไปเรียนรู้ร่วมกันได้ส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตร่วมกัน
ค่ะจากการที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะได้มีความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยพะเยาในการทำวิจัยร่วมกันเนี่ยตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะเริ่มจากทางมหาวิทยาลัยพะเยาแล้วก็เทศบาลเมืองพะเยาเราร่วมกันไปลงพื้นที่ในชุมชนในเขตเทศบาลเมืองพะเยาในโครงการฟื้นใจคนเพื่อสืบสานงานวัฒนธรรมนะคะแล้วก็เป็นการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างมูลค่าซึ่งทางชุมชนเองเนี่ยพอเราได้เข้าไปเนี่ยทำความเข้าใจ แล้วก็ได้มีการร่วมมือร่วมใจกัน ซึ่งมีการร่วมกันคิดร่วมกันทำนะคะ แล้วก็ชุมชนเนี่ยได้มีได้มีการออกแนวคิด โดยทางมหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ก็ได้มีการเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราได้มี พื้นที่ทางวัฒนธรรมใหม่ ก่อให้เกิดประโยชน์นะคะ ในเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็เศรษฐกิจตามมาเป็น พื้นที่ทางวัฒนธรรมนะคะ กว๊านพะเยา ซึ่งก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างมีแนวทาง แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยพะเยาที่ทำสิ่งดีๆ ให้กับเมืองพะเยา แล้วก็ให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนสืบไปค่ะ
ตั้งแต่โครงการวิจัยฟื้นใจคนของมหาวิทยาลัยพะเยาได้เข้ามาเพิ่มทักษะเรียนรู้นะเจ้าเนี่ยคือกลุ่มของเราเนี่ยได้มีการพัฒนาด้านภูมิปัญญาเช่นด้านหัตถกรรมแล้วก็ฟื้นเรื่องของอาหารพื้นเมืองขึ้นมากลุ่มของเราเนี่ยมันมีคุณค่านะเจ้าทางด้านวัฒนธรรมด้านภูมิปัญญาพื้นถิ่นก็ได้จัดเอารวมตัวกันขึ้นมาจัดเป็นการมั่ววิถีชีวิตพื้นถิ่นได้รับงานโอกาสนะเจ้าจากผู้รักผู้ใหญ่นะเจ้าได้ออกการการมั่วพื้นถิ่นตามที่ต่างๆสร้างรายได้ให้กับกลุ่มให้มีรายได้ขึ้นมาแหมนะเจ้าแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยพะเยาแล้วก็ทางโรงเรียนเทศบาลได้เข้ามาเป็นพื้นที่ เฮียนฮู้นะเจ้าให้กับเยาวชนต่อไปนี้นะเจ้าศูนย์ของเรานะเจ้าศูนย์การเฮียนฮู้นะเจ้าก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับกลุ่มเยาวชนหรือที่ผู้สนใจได้เข้ามาศึกษาเฮียนฮู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราเจ้า